ครับผมคลิปนี้ก็ จะพามาชม ตู้เบสเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับตัวนี้ ตะแกรงปั๊มเพิ่งมาถึงนะครับ ครับผมสเปคนี้ก็มีตะแกรงปั๊มครับ ขอบเหล็ก มือจับไม้นะครับผมแล้วก็สีระเบิดอีพ็อกซี่นะครับ เพจหลังพร้อมสายลำโพงนะครับตัวนี้ ตัวนี้ตู้เปล่าสเปคนี้ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ 4,700 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดก็ สูง 80 ลึก 80 นะครับตัวนี้ กว้าง 56 เซนนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเพจสเปคคอนนะครับยังไม่ได้ใส่นะครับพอดี จะใส่ดอกด้วยนะครับผมใส่ดอกให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้
ให้ดูไงดิ เดี๋ยวเพิ่งออกเพิ่งออก
ก็ประมาณนี้ครับผม
ดูนะกูจะให้กูจ่ายได้ค่อยถ่าย กูเอาแค่ข้างนอก